วันนี้เสนอเรื่องอัศวินหมวกแดงไปชิงดาบ Excalibur เพื่อมาช่วยเจ้าหญิง อย่าลืมกด Subscribe และไปรับชมกันได้เลยนะครับ ข้าคืออัศวินหมวกแดงข้าต้องไปชิงดาบ Excalibur เพื่อมาช่วยเจ้าหญิงให้ได้ ถึงแล้ว นี่เนี่ยระวังค้างคาว
ใช่แล้วข้าคือปีศาจค้างคาว เจ้าจะผ่านทางนี้ไปไม่ได้ง่ายๆต้องผ่านข้าไปก่อน
เฮ้ย ปีศาจค้างคาวนี่หว่า หยุดเจ้าปีศาจค้างคาวข้าจะขอผ่านทางเจ้าไปอยู่นี้ เจ้าไม่ให้ผ่านข้ายิงแน่
เจ้าจะไปเอาดาบ Excalibur ไม่ได้เจ้าต้องผ่านด่านข้าไปก่อน
น้อยแน่กระสุนธรรมดาทำอะไรเจ้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอไอ้ ข้ามีกระสุนเงิน รับรองงานนี้จะเสร็จข้าแน่ เฮ้ย กระสุนเงินเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเป็นใครมาตามหาสิ่งใดกัน
เสียงใครพูด ท่านเป็นใครกัน ปรากฏตัวด้วยข้าจะได้ รู้ว่าท่านเป็นใคร
ข้าคือปีศาจมะม่วงดองฮ่าฮ่าฮ่าดองฮ่าฮ่า
ใคร ปีศาจมะม่วงดองงั้นเหรอต้องการอะไรท่านให้ข้าผ่านทางไปได้ไหม
ได้สิแต่เจ้าต้องตอบคำถามข้าให้ถูกต้องคำถามข้าอะไรกินกับมะม่วงอร่อยที่สุดมะม่วง
พริกเกลือไงที่กินกับมะม่วงแล้วอร่อย
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง งั้นเจ้าผ่านทางไปเอาดาบ Excalibur ได้เลยขอให้โชคดีนะเจ้าอัศวินหมวกแดง
ขอบคุณท่านปีศาจต้นมะม่วง ข้าไปละ ดูแล้วข้าคงจะต้องใช้พลังทำลายดาบนี้เท่านั้น ในที่สุดข้าก็ทำลายม่านพลังป้องกันดาบ Excalibur เอาไว้ได้ดาบ Excalibur จะต้องเป็นของข้า ยก และแล้วอัศวินแดงก็ได้ดาบ Excalibur มา และจะไปช่วยเจ้าหญิงยังไงต่อไปติดตาม อี พี สอง นะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์ด้วยนะครับ เราขอจบคลิป อี พี หนึ่ง ไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย